การทดสอบวิชาเพชรหลีก บทพิสูจน์แห่งความสำเร็จ ว่ากันว่าวิชาเพชรหลีกมีคุณด้านแคล้วคลาดผลภัย อยู่ยงคงกระพัน หลีกร้ายกลายเป็นดี ผู้เรียนวิชาเพชรหลีกเมื่อเรียนจบแล้ว ผู้เป็นอาจารย์จะบอกให้เดินตามหลัง เมื่อเผลออาจารย์จะกวักฝุ่นซัดใส่หน้า ถ้าละอองฝุ่นไม่เข้าตา แสดงว่าผู้นั้นเรียนวิชาเพชรหลีกสำเร็จ ความในแห่งการทดสอบ การหลีกที่แท้จริง การทดสอบด้วยการซัดฝุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงการวัดว่าศิษย์มีพลังป้องกันกายได้เท่านั้น แต่เป็นบทพิสูจน์ถึงความสำเร็จในหลักวิชาการหลีกที่แท้จริง ตามตำราไสยศาสตร์โบราณ วิชาที่มีอานุภาพสูงสุด คือวิชาที่ทำให้สิ่งร้ายนั้นไม่สามารถเข้ามาถึงตัวได้เลยแต่แรก ไม่ใช่การรับไว้แล้วทนทานต่อมัน การแคล้วคลาดทางกาย หากฝุ่นไม่เข้าตา ย่อมหมายความว่า พลังจิตและพุทธานุภาพที่ลงประสิทธิ์ไว้ในตัวศิษย์นั้น ได้สร้างเกราะอากาศ หรือม่านพลังแห่งการหลีกโดยอัตโนมัติทำให้สิ่งแปลกปลอมใด ๆ ที่พุ่งเข้ามาถูกหักเหและหลีกหนีออกไปจากเป้าหมายที่แท้จริง การหลีกภัยโดยสัญชาตญาณ การที่ฝุ่นไม่เข้าตานั้น บางครั้งไม่ได้เกิดจากพลังป้องกันเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากจิตของผู้เรียนบรรลุถึงความว่างและเบา จนสามารถสั่งการให้ลมและอนูของฝุ่น เลือกที่จะพัดผ่านเลยไป โดยที่ตัวผู้เรียนมิได้ต้องออกแรงต้านทานใด ๆ เลย ซึ่งนี่คือหัวใจของคำว่า เพชรหลีก คือแข็งแกร่งดุจเพชร แต่กลับเบาพอที่จะหลีกพ้นได้ทุกสิ่ง วิถีของผู้สำเร็จวิชา เมื่อศิษย์ผ่านการทดสอบนี้ได้แล้ว อาจารย์จะถ่ายทอดเคล็ดวิชาสุดท้าย คือ จริยธรรมแห่งผู้มีวิชา วิชาเพชรหลีกนี้ มุ่งเน้นให้เจ้าหลีกหนีจากอันตราย แต่เมื่อใดที่เจ้าใช้มันเพื่อหลีกหนีความรับผิดชอบ หรือหลีกเลี่ยงการช่วยเหลือผู้อื่น วิชาที่เรียนมาจะเสื่อมลงตามแรงกรรม ศิษย์ที่สำเร็จวิชาเพชรหลีกจึงมิใช่ผู้อยู่ยงคงกระพันที่ใช้ชีวิตอย่างประมาท แต่คือผู้ที่มีสติ สามารถมองเห็นภัยที่กำลังจะมา และหลีกเลี่ยงมันได้ก่อนจะสายเกินไป ไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้า มีเมตตาใช้ความสามารถนี้ในการหลีกภัยให้ผู้อื่น และหลีกเลี่ยงการสร้างศัตรู มีคุณธรรม ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท และหมั่นปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ เพื่อรักษาอานุภาพแห่งวิชาให้คงอยู่ ดังนั้น การที่ฝุ่นไม่เข้าตา จึงเป็นสัญลักษณ์ของการหลุดพ้นจากสิ่งรบกวนทั้งปวง ทั้งทางกายภาพและทางจิตวิญญาณ เป็นการยืนยันว่าศิษย์ผู้นั้นได้ก้าวเข้าสู่ความเป็นนิรันตรายอย่างแท้จริง